ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการ ลงโซเชียลแคมตอนนั้นที่ไปเกาหลีนะคะ ก็นานมากนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ มาลงอีกครั้งเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ ผอมมาก แล้วเวลาผอมเนี่ยก็จะไม่มีหน้าอกเลยนะคะ ก็วันนี้เราก็มี ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนพริตตี้คนหนึ่งเนี่ยแนะนำนะคะมาว่าถ้าแบบ ลองกินตัวเนี้ยแบบคือหน้าอกก็จะแบบกระชับขึ้น ขนาดหน้าอกก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงเนี่ยก็จะ ได้ในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ สิวก็จะลดลงด้วยเนาะ เพราะว่ามันมีในส่วนผสมของคอลลาเจนกาวเครือกลูตาไทโอนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮานะเกิร์ลนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงจริงๆนะคะ ซึ่งหาซื้อได้นะคะตาม อินสตาแกรมก็มีนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า เป็นถ้าใครสนใจเนี่ยตัวไหนนะคะ ก็กินแล้วก็ดีมากนะ นี่กินมาแค่2แผงก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะ หน้าอกก็ ดีขึ้นไม่ต้องต่อให้ผอมก็หน้าอกกระชับได้รูปนะคะ ก็ตัวนี้กินแล้วก็ไม่อันตรายด้วย เพราะว่าได้อย.เรียบร้อยแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกินแล้วมันจะเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าไม่เป็นนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อกัน